ท่านผู้ชมฮะไปสำรวจด่านช่องสายตะกูที่บุรีรัมย์กันหน่อยนะครับหลังจากที่เราใช้มาตรการควบคุมเปิดปิดด่านแล้วของที่เนี่ยก็เหมือนกับหลาย ๆ ที่นะฮะก็คือเหลื่อมเวลาเปิดกันเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้เป็นจุดผ่อนปรนการค้าช่องสายตะกูครับตำบลจันทบเพชรอำเภอบ้านกรวดที่บุรีรัมย์นะครับท่านผู้ชมเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงบ้านเราเนี่ยนะฝั่งไทยยังเปิดตามมาตรการควบคุมวันเปิดปิดจุดผ่านแดนคือจากเดิมถ้าเป็นด่านตรงนี้นะครับเขาจะเปิดทุกวันเลยนะฮะแล้วก็เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าปิดบ่ายสามแต่ว่าอยู่ในมาตรการเนี่ยนะฮะก็จะเหลือเปิดวันอังคารวันพุธและวันพฤหัสบดีนะครับเปิดครึ่งวันฮะตั้งแต่เก้าโมงจนถึงเที่ยงอ่านี่พอเก้าโมงเช้าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับตรงตามเวลานะครับเจ้าหน้าที่ก็ไปเปิดประตูรั้วฝั่งบ้านเราครับแต่ขณะเดียวกันครับฝั่งตรงข้ามตรงข้ามก็คือช่องจุ๊บโกกีหรืออำเภอบันเตียอำปึนจังหวัดอุดรมีชัยของฝั่งกัมพูชาท่านผู้ชมฮะเขาก็จะเปิดช้ากว่าเราหนึ่งชั่วโมงนะครับซึ่งหลังจากที่ตรงตามเวลาเนี่ยนะฮะอ่ะเปิดแล้วนี่เปิดตอนแรกฝั่งเราเปิดฝั่งนู้นยังปิดอยู่แต่พอเหลื่อมกันหนึ่งชั่วโมงฝั่งนู้นก็เปิดนะครับก็ประชาชนข้ามไปมาซื้อของกันได้นะครับท่านผู้ชมแต่บรรยากาศนักข่าวก็รายงานว่าค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะครับมีประชาชนทั้งคนไทยคนกัมพูชาเนี่ยข้ามไปมาระหว่างกันน้อยลงครับทำให้การค้าขายสองฝั่งไม่คึกคักเลยนะครับถ้าเป็นฝั่งชาวกัมพูชาเนี่ยส่วนใหญ่เขาข้ามมาเขาก็ซื้อพวกของอุปโภคบริโภคพืชผักและปุ๋ยด้วยนะครับคนไทยไปที่นู่นฮะไปซื้อบุหรี่ตามที่ภาครัฐกำหนดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจากสถานการณ์นี้ส่งผลกระทบนี่นี่คืออีกหนึ่งอาชีพที่คอยรับส่งคนนะฮะ
ค่ะ อืม
คนกัมพูชาข้ามมานะฮะวินมอเตอร์ไซค์เขาเรียกวินมอเตอร์ไซค์นะ
ค่ะ
เขาจะพา นะฮะขับรถไปรับไปส่งกันเนี่ยนะครับปกตินะฮะ คนขับวินบอกว่า เคยมีรายได้วันละประมาณ สองถึงสามร้อย บาท
อืม
แต่มันคูณเจ็ดไงเปิดเจ็ดวันน่ะ
ค่ะอืม ๆ ๆ
สัปดาห์หนึ่งเนี่ยก็ได้พันอัพอะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยนะฮะเปิดด่านเหลือสามวันรายได้ก็เหลือวันหนึ่งเนี่ยไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ค่ะ
อย่างพี่คนขับคนหนึ่งนะครับก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าปกติจะมีคนขับวินประมาณสามสิบคันแต่อย่างที่บอกฮะ พอด่านมันเปิดแค่สามวันเนี่ย
อืม
ก็ต้องไปทำอาชีพอื่นแทน
อืม
นะฮะ ตอนนี้เหลือวินไม่ถึงวันละสิบคันนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมีรายได้อยู่ที่ประมาณวันละสองร้อยบาทตอนนี้เหลือไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับ ใจจริงอยากจะให้เปิดเป็นปกติเหมือนเดิมแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปก็คงต้องปรับตัวแหละครับไปหาอาชีพอื่นเพื่อหารายได้เลี้ยงดูครอบครัวนะครับเดี๋ยวฟังเสียงนะฮะ
ได้หรือ
กระทบกระทบอยู่ดอก
ค่ะ
แต่ก่อนเราก็ได้แล่นซุมื้อซุมื้อเราก็ได้ จุนเจือครอบครัวไปเรื่อยบ่ล่ะ
อืม
ร้อยร้อยสองร้อยไป เบ็ดเสร็จถือว่าร้อยสองร้อยกว่าบาทนี่ล่ะสองร้อยห้าสิบสองร้อยหรือสามร้อยบางคนนะ
อ่า จ้ะเราพอลดเหลือสามหมื่นนี่เหลือหมื่นจักบาทค่ะ
มันก็ได้มื้อละ
ถึงร้อยป่ะ
บ่ถึงร้อย